โอ้ยสั่งมามวนแท่นอสั่งมามวนแท่นอสั่งมามวนแท่นอเสียงพินนี่นอเสียงแคนนี่นอ โอ้ยมันสุขใจแสนเมื่อได้ฟังเสียงแคนไผนอเป่ามา เสียงแคนเหมือนเป็นสัญญาตอนอ้ายจากมาว่าอย่าลืมน้องคลาน อ้ายได้ฟังเสียงพิน เมื่อได้ยินเสียงแคนเหมือนได้อยู่แดนแคว้นถิ่นอีสานถึงจากมานานแสนนานยังคิดถึงน้องคลานบ้านอยู่ฝั่งโขง ถึงอ้ายสิอยู่เมืองหลวงยังคือทอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรง ยามใดคิดถึงอนงจ้างสมัยอ่อนวงมาเป่าแคนกล่อมนอน
สมัยอ่อนวงมาเป่าแคนกล่อมนอน
จำเสียงพี่ได้ไหม จำเสียงอ้ายได้บ่เสียงไผนอสั่งว่าดังวอนวอน เสียงนี้คือนักร้องพเนจรที่เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจางปาง จางปางฟ้าแจ้งจางปางนอนกะสั่งเจ้าบ่นอนกะสั่งพี่ยังยอมนั่งเฝ้าตนเจ้ากะไลยุงนั่งข้างมุงจนคุ้มค่าตาสักคุณาเหมือนกันสวงกันยามเศร้า ถึงอ้ายสิอยู่เมืองหลวงยังคือทอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรง ยามใดคิดถึงอนงจ้างสมัยอ่อนวงมาเป่าแคนกล่อมนอน
สมัยอ่อนวงมาเป่าแคนกล่อมนอน
จำเสียงพี่ได้ไหม จำเสียงอ้ายได้บ่เสียงไผนอสั่งมาดังวอนวอน เสียงนี้คือนักร้องพเนจรที่เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจางปาง จางปางฟ้าแจ้งจางปางนอนกะสั่งเจ้าบ่นอนกะสั่งพี่ยังยอมนั่งเฝ้าตนเจ้ากะไรยุงนั่งข้างมุงจนคุ้มค่าตาสักคุณามันคันสวงกันยามเศร้าสวงกันยามเศร้า
สวัสดีครับ Good morning Guten Morgen 你好你好 こんにちは ก็บอกว่า ผมหมวดอูครับ ชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติครับพี่น้องครับ เช้ามานะครับ วันนี้ก็ การวางรากฐานแห่งความมั่งคั่งเนาะ ก่อนจะไปวางรากฐานก็เติมน้ำยาล้างหัวเทปก่อนพี่น้องครับ <laughs> เติมน้ำยาล้างหัวเทปก่อน เมื่อกี้ใครครับพี่น้องครับ ฮะ ล้างหน้าล้างตาด้วยอะไรครับ ด้วยนี่ครับ มูดล้างหน้าฮะ มันซึมเข้าไป ทำให้หน้า นุ่มเหมือนตูดเด็ดเลยนะ นุ่มเลยครับพี่น้องครับ คนที่มีสิวนะครับ มีสิวที่เป็นสิวรูขุมขนตามนู้นต่างๆก็นี่ครับนะ พี่น้องสังเกตไหม หน้าผมไม่มีสิวเลย <laughs> กาแฟ คอฟฟี่ไนน์เนี่ย ประโยชน์คุณค่าก็คือบำรุงสายตา บำรุงข้อเข่าเนาะ ทำไมต้องบำรุงข้อเข่าทำไมต้องบำรุงสายตา เพราะว่าเราใช้ชีวิตมานานแล้ว พอเลยหลักสี่หลักห้าคนเราเนี่ย ร่างกายของเราก็จะเริ่มมีครับ สึกหรอ พี่น้องสังเกตไหมเครื่องยนต์น่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์ ถ้าไม่มีการถ่ายน้ำมัน ถ้าไม่มีการเปลี่ยนเครื่อง พังไหมครับ พัง แบตเตอรี่ก็ยังพังเลย แบตอะไร เอ้า แบตโทรศัพท์ ก็ง่ายเอาแบตโทรศัพท์พี่น้อง พี่น้องใช้โทรศัพท์ไปสักพักแบตโทรศัพท์เสื่อมไหม เสื่อม พังไหมพัง ก็จะมีการเปลี่ยนกัน บำรุงสายตา บำรุงข้อเข่านะครับ เอาละทีนี้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ ผมผู้หมวดอู ชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติครับ วันนี้ก็มาเสริมมาเติมให้กับพี่กับน้อง จากหนังสือพ่อรวยสอนลงทุน วันนี้การวางรากฐานแห่งความมั่งคั่งโอ้ตัวหนังสือ พอๆกับอะไรนะ เซียนแปะ เนี่ย วันนั้นไป วัดมะขามมา วัดศาลเจ้าอยู่ที่เนี่ยปทุมธานีเนี่ยไม่ไกลไม่ไกล นะครับ ทำไมต้องไปวัดมะขาม ทำไมต้องเซียนแปะแล้วมันตรงกับวางรากฐาน ความมั่งคั่ง เซียนแปะเขาเป็นบุคคลหนึ่ง พี่น้องก็ไปดูรายละเอียดเอา นะ ที่อยู่ปทุมธานีน่าจะรู้จักดี โดยเฉพาะตำรวจสวนพริกไทยนี่รู้ดีเลยครับว่าเซียนแปะนี่เป็นใคร <laughs> ผมก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งอยู่ที่นั่น แล้วก็มีเพื่อนหลายคน นะครับอยู่ที่สวนพริกไทย รุ่นพี่รู้สึกว่า นามสกุลรัตนบุญแสงแกน่าจะเกษียณแล้วผู้กองไพฑูรย์ รัตนบุญแสงแกเกษียณไปแล้วแต่ก่อนแก ก็เคยอยู่ทุ่งสองห้อง เลย ย้ายไปอยู่สภ.สวนพริกไทยเนาะ การวางรากฐานแห่งความมั่งคั่งเนี่ย พวกเราจะวางยังไง ผมให้พี่น้องดูด้านหลัง เอาโอเค สมัยอ่อนมงออกไปก่อน <laughs> พี่น้องเห็นไผ่ไหมครับ ต้นไผ่ ไผ่มันมี นี่ก็เรียกกอไผ่ กอไผ่มีลำไผ่ หลายคน หลายอาจารย์หลายสำนัก ก็จะเอาเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไผ่กินเรื่องปลูกไผ่หรือเรื่องความสามัคคี จำได้ว่าอยู่ป.2 คุณครูก็สอนเรื่องเกี่ยวเลย เรื่องความสามัคคี เอาลองหักกิ่งไผ่ดิ หักกิ่งแรกได้ แต่พอหลายๆกิ่งมารวมกันหักได้ไหมหักไม่ได้เลย ผมจะสื่อสารอะไร บางคนสื่อสารอะไรผู้หมวด Network มา <coughs> โทษที Network Marketing Network Marketing คือมันเครือข่าย เครือข่ายมันกอไผ่อะ ไผ่ตอนแรกที่ไปปลูกก็ปลูก ใช้ตอเดียวใช่ไหมใช้ไผ่ตอเดียวใช่ไหม ตอนเป็นเด็กกับคุณพ่อเวลาคุณพ่อไปปลูก โอ้ไปถึงหิวน้ำมา คุณพ่อก็ถือกระป๋อง ที่ผมเคยคุยประจำ ปลูกพอปลูกเสร็จปั๊บมันก็แตกหน่อ แตกหน่อมันก็เจริญงอกงาม กอใหญ่ พอกอใหญ่มาเสร็จปั๊บพี่น้องสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะไหม ที่ประเทศจีนก็เป็นอุตสาหกรรมเลยนะครับ เอาไผ่ไปทำเฟอร์นิเจอร์ บ้านเราก็เยอะแยะ แถวปราจีนบุรีหรือแถวไหนที่มีไผ่เยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นปราจีนบุรีไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลย ทำอะไร ทำเฟอร์นิเจอร์ เป็นโต๊ะมั่งละเป็นเก้าอี้มั่งละเป็นของจักสานมั่งละ นั่นแหละ เหมือนกัน การวางรากฐานของพวกเรา เราวางแบบให้มันเกิดความมั่งคั่ง การวางพื้นฐานของบ้านคือเสาอิฐ พื้นฐานของธุรกิจก็คือการศึกษา ผมคุยแล้ว E แรกคือ education E ที่2ก็คือ experience ประสบการณ์ E ที่3ก็คือ exclusive class นั่นก็คือ เบื้องต้นของการวางรากฐาน เมื่อเราวางแผนนี่คือแผนของเรานะ พวกเราวางแผนเหมือนกัน พี่น้องจะเดินขึ้นเขาเดินขึ้นดอยอ่ะ ถ้ามีพี่น้องไม่ก้าว เริ่มก้าวก็คือหมายความว่าก้าวแรก ระยะทางพันลี้ เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอเหมือนกัน ตอนนี้ ที่ indeemproject เขามีอะไรครับพี่น้องครับ เขาวางรากฐานแห่งความมั่งคั่งแก่พี่กับน้องก็คือเรื่องอะไร เหมืองครับพี่น้องครับ เหมืองอะไร เหมืองขุดบิตคอย เหมืองขุดบิตคอยนี่ก็คือต้องการให้พี่น้องเป็นเจ้าของเหมือง พี่น้องจะไปขุดคนเดียวเนี่ยโอ้โหกว่าจะขุดดินขุดทรายออกมา โคตรลำบากเลย แต่ถ้าพี่น้องเป็นเจ้าของเหมืองเองล่ะ เป็นเจ้าของเหมือง หมายความว่าเครื่องมือเนี่ยใช้ในการขุดบิตคอย โดย ยังไงครับผู้หมวด ง่ายนิดเดียว พี่น้องมา บริโภคสินค้าผลิตภัณฑ์ของอินดีม มีหลายตัว เมื่อพี่น้องมา บริโภคมาซื้อก็เป็นเครือข่ายผู้บริโภค พอเป็นเครือข่ายผู้บริโภคตามที่เขาบอกพี่น้องก็ สิทธิ์หนึ่ง พี่น้องก็ได้เป็นเจ้าของเหมือง ตัวย่อคือ Ant ครับ Ant ก็คือมดเนาะ เหมืองบิตคอยขุดบิตคอยเพื่ออะไรนั่นก็คือการวางรากฐานในความมั่งคั่ง ผมให้พี่น้องดูนี้อีกทีหนึ่ง ปั๊บเลื่อนลงมา มาที่มีเดีย เนาะ ผมให้ดูว่าบิตคอยปั๊บวันนั้น portfolio เท่าไหร่ อ้าว ปั๊บ ปั๊บ แค่นี้พอ portfolio เขียวทุกตัว อันนี้อยู่ใน คริปโตเคอเรนซี อันนี้ผมเอากระดานของ Bitkub มา กระดานของ Bitkub นี่ก็คือ เขาเป็น คล้ายๆว่าเป็น ก็บอกว่ากระดาน ทีนี้แต่ละตัวที่พี่น้องจะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ไม่ว่าเป็น Ethereum เป็นหลายตัว ที่เข้าอยู่ในตลาด คริปโตเนาะ ทางอินดีมเนี่ย เขาก็มี มองหาว่าการวางรากฐานจะทำไงให้พี่น้องมั่งคั่ง แต่ละคนใช้ออกแรงเองจริง กว่าจะได้มาในโคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยมาก ใช้แรงเยอะ แต่ถ้าพี่น้องมีระบบ indeemproject เขามีระบบความสำเร็จของพี่น้องคืองานของเรา เสร็จเขาก็มี เขาเรียกว่า เงินก้อนหนึ่ง เอาไปซื้อเหมือง เอาไปซื้อเหมืองก็ไปจ้างคนเป็นทำไปเรียกว่าทำเหมือง เหมืองขุดบิตคอยน์ ตอนนี้แต่ละเหรียญมูลค่าโอ้ รู้สึกจะเป็น เมื่อวานรู้สึกจะเป็น 1.4 ล้านแล้วมั้ง ตอนนั้นลงไป 1 ล้านก็ตอนที่เกิด ภาวะสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียรบกัน หลายคนตกใจ ราคาบิตมันร่วง นะครับ จาก 1.2 ล้านเหลือ 1 ล้าน พอสักพักหนึ่งพอดูไปมา ชาวเหมืองเข้าใจ <coughs> ชาวคริปโตเข้าใจเสร็จปั๊บเป็นไงครับ ที่ร่วงก็คือค่าเงินรูเบิล ร่วงลง แต่บิตคอยน์เป็นไงครับ ตอนนี้ดีดขึ้นเป็น 1.4 ล้าน ผมไม่รู้ว่าเช้ามาเนี่ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวหลังจากจบรายการจะไปดูอีกที เหมือง คือพี่น้องจะไปเป็นเจ้าของ บิตคอยน์มันมีเท่าไหร่21 ล้านเหรียญมั้งถ้าจำไม่ผิด เนาะ แล้วก็ไม่มีขึ้นไม่มีลงคำว่าไม่มีขึ้นไม่ลงก็คือจำนวนเหรียญมันเท่าเดิม21 ล้านเหรียญทีนี้ทุกคนก็อยากจะได้ก็เรียกว่าเงินดิจิตอล ทาง indeemproject ก็เรียกว่ารู้เลยว่าวิธีการจะทำไงให้พวกเราเป็นเจ้าของ เงินดิจิตอล ก็เขาเรียกว่ามีการวิวัฒนาการ ตัวนี้ตัว มูสเนี่ยผสมน้ำแร่ผู้เย็นข้าวหอมจากเมืองปาย เป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอด คนที่เป็นสิว ซื้อมาก็ไปทาหน้าเราไปล้างออก พอล้างออกก็เรียกว่าใช้ล้างหน้า แล้วก็ได้ประโยชน์ตรงไหนสตังก็ได้ พอได้สตังเสร็จไปไงครับ สุขภาพร่างกาย หน้าตาดีขึ้นพอหน้าตาดีขึ้นก็บอกต่อ พอบอกต่อเป็นไง มันก็เป็นการสร้างฐานแห่งความมั่งคั่งโดยที่พี่น้องไปครับ หลายกระเป๋า บริษัท เขาพัฒนา เขาหาวิธีการ ให้พี่น้องมีหลายกระเป๋า มีหลายกระเป๋าโดยที่ไง พี่น้องทำงานโดยที่ไม่ต้องเหนื่อย ทำง่ายๆง่ายยังไงก็เหมือนแต่ผมตอนเช้าออกมาเสร็จปั๊บ แค่ออกมาประชาสัมพันธ์ นำเสนอไม่คาดหวังทุกอย่างคือสถิติ เอาแล้ววันนี้ผู้หมวดเสนอเรื่องอะไรนำเสนอเรื่องอะไร ผมนำเสนอเรื่องการวางรากฐานในความมั่งคั่ง เราก็ใส่อะไร เขาเรียกว่าใส่ตัว Network Marketing ก็คือระบบเครือข่าย การทำระบบเครือข่ายพี่น้องจะไปลุยขุดมือขุดบิตคอยเองโดยที่ไม่ใช้เหมืองขุดเนี่ย พี่น้องจะต้องลงทุนแบบมหาศาลมาก แต่ถ้าพี่น้องเป็นเจ้าของเหมืองเอง เป็นเจ้าของเหมืองเองพี่น้องเป็นเจ้าของเหมืองเองก็เหมือนคล้ายๆว่าพี่น้องเข้ามาเป็นหุ้นส่วน ในเหมือง เป็นหุ้นส่วนในนะ แล้วทำไงก็ทำให้เจ้าหน้าที่คนที่เขาขุดเหมืองเนี่ย เขาขุดไปเอง โดยที่เราไปครับ มีเวลามากินกาแฟดื่มกินกาแฟจุ๊บจุ๊บเหมือนผมเนี่ย ตื่นเช้ามาก็กินกาแฟจ้วบ พอกินกาแฟแล้วก็เปิด พอร์ตดู เป็นไง เปิดวันละครั้งก็ได้ไม่ต้องเปิดทุกวัน พอเปิดเสร็จวันไหนที่เรา พูดง่ายคือยังไงมันก็เดินทางของมันอยู่แล้ว ทุก4 ปี ราคามันจะอะไรครับมันจะผันผวนทุก4 ปีแต่ผันผวนใหญ่ใหญ่เยอะนะทุก4 ปี แต่ช่วงแต่ละปีแต่ละวินาทีเนี่ย คือทุกคนทั่วโลก เขาเรียกอะไรเขาใช้บล็อกเชนเนาะบล็อกเชน พี่น้องก็ต้องไปศึกษาละเอียดทีนึงสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ คนที่เข้าศึกษาอยู่ก่อนก็ศึกษาไปแล้วก็บอกกันต่อเอง สมัยที่ผมรู้เรื่องใหม่ๆก็ตอนที่ผมไปฮ่องกงครั้งที่2มีด็อกเตอร์คนหนึ่ง มาคุยให้ผมฟังเรื่องบิตคอยน์ ผมก็ไม่เข้าใจครับ คือมันใหม่ ไม่เข้าใจเหมือนอะไรเหมือนพี่น้องตระกูลไลท์เหมือนโทมัสอัลวาดิสันนี่แหละ พี่น้องตระกูลไลท์บอกว่าคนเราสามารถบินได้ สมัยก่อนพี่น้องตระกูลไลท์บอกอย่างนั้น ผมก็เหมือนหลายๆคนสมัยนั้นก็คือ มันจะเป็นไปได้เหรอ เหมือนกัน บิตคอยน์เขาบอกว่า หมวดมันสามารถเอาไปซื้อบ้านซื้อรถแลกเปลี่ยนซื้อบ้านซื้อรถซื้อนั่นซื้อนี่ได้นะ สมัยผมไปฮ่องกงครั้งที่สองรู้สึกราคาบิตคอยน์ประมาณ700 ถึง 800 บาท ต่อบิต เป็นไง ตอนนี้เป็นไรครับ 1.4 ล้าน ต่อบิต โคตรเสียดายไหม อุ้ยรู้อย่างนี้ คือเรื่องของเรื่อง เราไม่ได้ศึกษา พอเราได้ข้อมูลนิดหนึ่งเสร็จปั๊บเราก็เรียกว่าตัดสินใจไปก่อน พอตัดสินใจคิดว่าโอ้มันเป็นไปไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้คือสารพัดนะครับก็คือมันของใหม่ แต่การวางรากฐานในความมั่งคั่งเนี่ยของโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ย นานแล้วนะ หลายๆคนไม่ได้เจอหลายๆคนมองข้าม เหมือนการปลูกไผ่ ทุกคนมองข้าม โอ้ยปลูกไผ่ก็ได้กินเนาะท่านละ มันมีคนที่คิดลบ สมัยผมเด็กๆเลย แถวบ้านผมอะ เกิดจากคนที่ขี้เกียจ มึงจะปลูกไผ่เด้อ ถ้าปลูกไผ่แล้วมันเป็นล่ำมาปั๊บมันสิใส่ล่ำมันนะหามึงเขา กองฟ้อนนะสัน คือคนขี้เกียจ ก็จะมีข้ออ้างเสมอ เขาก็มาบอกให้พ่อผม เขาบอกพ่อใหญ่เพ่งเดี๋ยวเจ้าสิปลูกเด้อไม้ไผ่อะถ้าปลูกไปไม้ไผ่ซุ่มนั่นน่ะมันสิหามเจ้าเขาลงเด้อสัน คือเขาใส่สิ่งที่ ลบ ถ้าคนลบก็จะมองก็ไม่กล้าทำ คุณพ่อผมไม่คิดอย่างนั้น พ่อผมปลูกเพื่ออะไรหนึ่ง กินหน่อไผ่ พอสองหน่อไผ่เสร็จเป็นไงพอทุกวันนี้เป็นไง หลายๆคนพ่อใหญ่เพ่งเจ้าสิขายหลายไปไหนลำไผ่ลำก็ซื้อยักษ์ลำสองลำแน่จ้ะคอยสิไปสานไส้ คอยสิไปสานงอบคอยสิไปสานนู่นสานนี่เป็นไงคุณพ่อได้ขาย และปัจจุบันก็ยังอยู่ ขนาดคุณพ่อผมไปสวรรค์แล้ว กอไผ่ก็ยังเต็มสวนผมอยู่เลย สวนที่บ้านและก็สวนที่ไร่อะยังเต็มเลยเพราะกอไผ่ อีกอย่างหนึ่งคนคิดลบก็คือเรื่องมะพร้าว มึงจะปลูกด้วยบักพร้าวถ้าปลูกมันเป็นหน่วยมาปั๊บเนี่ยมันเป็นหน่วยปั๊บ เดี๋ยว เขาจะเอาบักพร้าวตัวที่ปลูกหดหนามึงเด้ นะ นั่นคนคิดลบ เหมือนกันครับพี่น้องครับ การวางรากฐานแห่งความมั่งคั่งเนี่ย ถ้าพี่น้องคิดลบพี่น้องก็จะไม่ไปไหนเลย แต่ถ้าพี่น้องคิดบวก ถ้าพี่น้องคิดบวก พี่น้องก็ยังมีพอร์ตเหมือนผมเนี่ย มีพอร์ต อันนี้เฉพาะของ เขาเรียกว่าคริปโตเคอเรนซี อีกหนึ่งก็คือในตลาดหลักทรัพย์ นะครับในตลาดหลักทรัพย์มีทั้งตลาดคริปโตมีทั้งตลาดหุ้น ก็เลือกเอา ค่อยๆครับสะสม เก็บเงินน้อยไม่ต้องคอยเงินแสนครับพี่น้องครับ การวางรากฐานเก็บเงินน้อยไม่ต้องคอยเงินแสนเหมือนกัน ที่ indeemproject เนี่ย เขาให้พี่น้องเป็นเจ้าของเหมืองตั้งแต่เท่าไหร่ รู้สึกว่าจะเป็น1,000 3,000หรือ 4,000 5,000พี่น้องไปดูในตาราง สำหรับคนใหม่นะ ผมก็ใหม่เหมือนกัน ก็คือแอนเพิ่งมาเปิดเดือนเนี้ย นะแอนก็คือเหมืองมาเปิดเดือนเนี้ย เพราะได้รายละเอียด ไปติดต่อกับคนที่เขากดไลค์กดแชร์ให้หรือระดับผู้นำที่เขาเป็น millionaire เขาจะมีวิธีส่งต่อว่าพี่น้องจะเป็นเจ้าของแอนเนี่ย เจ้าของเหมืองเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่ ตัวเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาทได้เท่านี้ 10,000 กว่าบาทได้เท่านี้ 30,000 กว่าบาทได้เท่านี้ เมื่อพี่น้องเป็นเจ้าของเหมืองแล้วพี่น้องก็จะเลย เป็นเจ้าของความมั่งคั่งเริ่มต้นที่จะพี่น้องวางรากฐาน เริ่มต้นที่เป็นระบบเหมือนอะไร เหมือนพี่น้องเป็นเจ้าของกอไผ่ โดยที่กอไผ่ก่อนนั้นพี่น้องไม่ต้องปลูก พี่น้องสามารถใช้ลำไผ่ ตัดลำไผ่ไปทำประโยชน์ได้เยอะแยะ อ้าวใบก็ยังเป็นปุ๋ย ลำไผ่พี่น้องสามารถทำอะไรครับ เฟอร์นิเจอร์ เป็นเก้าอี้ หรือนอกจากเป็นเก้าอี้เป็นอะไรเป็นกระเป๋าโอ้เยอะแยะเลยสารพัดเลย เหมือนกัน พี่น้องได้สตังค์มา พอพี่น้องได้สตังค์มาพี่น้องบริหารจัดการแบ่งให้มันถูกพี่น้องจะไปใช้อะไร ไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อมือถือซื้อนู้นซื้อนี้อะไรต่างทำอะไรต่างๆให้มันเงินงอกอ่ะ พี่น้องก็เป็นเจ้าของเหมือง พอเป็นเจ้าของเหมืองก็ปล่อยให้คนเขาเรียกว่าปล่อยให้คนงานเหมืองเขาขุดไป พี่น้องคอยดูแล้วไปครับ ชงกาแฟกินจวบจวบจวบเช้าเช้าเหมือนผมนี่แหละ แล้วก็ดูเขาขุดไป แบบสบายใจเลยครับพี่น้องครับ บำรุงสายตาบำรุงข้อเข่า อันผู้หมวดผมถามแน่นก่อไผ่นี่ผู้หมวดท่าอยากใส่ ทางขึ้นเขาคลาครับ ที่พะโต๊ะ นะครับที่ชุมพรที่ละนองมันติดกันละนองหลังสวน กอไผ่นี้ผมเห็นกอใหญ่ก็คือตอนที่ผมไปเป็นทหารที่จังหวัดเลย อย่างนี้เลยครับนี่แหละไผ่ป่า เวลาทางหน่วยอยากจะได้ เอาไปใช้ประโยชน์ก็ให้พวกเราไปตัด แต่ละลำแต่ละลำก็จะเอามาได้ก็ต้องลากลงจากเขา ใช้ผ้าขาวม้าคนละผืน นะครับ ตัดแล้วก็ไปลากลงแล้วก็ไปมัด ตรง โคนต้นของไผ่แล้วก็ลากลง ก็ไปใช้ประโยชน์ เหมือนกัน เมื่อพี่น้องได้เป็นเจ้าของเหมืองแล้ว ปล่อยให้ คนเขาขุดเหมืองเขาขุดไป พี่น้องมีระบบ ปล่อยให้ระบบมาทำงานเหมือนพี่น้อง มีระบบน้ำประปามีระบบไฟฟ้า ที่โทมัสอันวาเอดิสันเขาผลิตหลอดไฟให้กับพวกเรา เมื่อผลิตหลอดไฟแล้ว เราได้เป็นเจ้าของหลอดไฟ อย่าได้หลอดเดียวแต่ต้องใช้หลายๆหลอด หลอดไฟหลายๆหลอดที่มันใช้ได้เพราะอะไร ใช้ไฟฟ้าใช่ไหม หรือทุกวันนี้มีระบบอะไรระบบ โซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์เป็นแผงเป็นแผงอย่ามีแผงเดียวมีหลายๆแผง มันก็สามารถได้แสงอาทิตย์มาก็ทำให้แสงสว่างเกิดขึ้น เช่นเดียวกัน indeemproject ก็ให้พี่น้องมี รายได้ เข้ามาหลายทาง เฉพาะอยู่ในตัว indeemproject เนี่ยหลายกระเป๋า พอหลายกระเป๋านอกจากพี่น้องจะมีแอน เป็นเหมืองขุดบิตคอยแล้วพี่น้องก็มีเงิน ของในอินดีม พี่น้องสร้างอะไรครับสร้างทีมงานดิด้านซ้ายด้านขวา ลึก20ชั้นลึก สร้างคน สร้างคนก็คือการสร้างคนก็คือการสร้าง asset บุคคลที่ผลิตเงินเหมือนตอนนี้ พี่น้องไปสร้างแอน สร้างเหมือง เป็นเจ้าของเหมืองก็คือมีคนช่วยอีกแรงหนึ่ง ก็คือคล้ายๆว่ามีโรงงานอีกโรงงานหนึ่งที่เขาผลิต เงินให้กับพี่น้องผลิตบิตคอยน์ แล้วประโยชน์ไปจากไหนก็คือหมายความว่าพอเหมืองแต่ละเหมืองเขาขุดได้แต่ละบิตมา ก็แต่ละปีก็จะมีการแบ่งกำไรให้กับพี่น้อง แบ่งกำไรให้กับสมาชิกใน indeemproject ที่พี่น้องเป็นเจ้าของเหมือง เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่รายละเอียด คุณโจ้ นะครับ คุณ พี่โจ้เขา เจ้าของ Connection ก็จะมาอธิบายทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ รายละเอียดดีๆเกี่ยวกับเรื่อง การวางรากฐานแห่งความมั่งคั่ง จากหนังสือพ่อรวยสอนลงทุน ผมก็แถมตัวแอนในบิตคอย ให้กับพี่น้องได้เป็นเจ้าของเหมือง ว่าพี่น้องจะเป็นเจ้าของเหมืองได้อย่างไง ไปถาม บุคคลสงสัยก็ inbox มาก็ได้ครับว่าจะเข้าไป เป็นเจ้าของเหมืองยังไงมีวิธีการยังไงถามผมก็ได้ผมจะให้รายละเอียด หรือคนไหนที่เขากดไลค์กดแชร์ให้กับพี่น้อง ไปถามดูที่ว่าเขาจะพาพี่น้อง ไปเป็นเจ้าของเหมือง บิตคอยต้องเริ่มต้นราคาถูก 3,000 กว่าบาท ราคา10,000 กว่าบาทราคา 30,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วจำนวนแอนเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ ผลประโยชน์ก็ตอนที่เวลาเขาขุดได้ ก็จะมาเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิก ที่เป็นเจ้าของแอนก็เรียกว่าเจ้าของบิตคอย เอ้ยไม่ใช่เจ้าของแอนเนาะที่ขุดบิตคอยได้ วันนี้ครับหลายท่านจงโชคดี 905 ใครถูกก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกชาวอินดีมที่ถูก 905 906 904 905 906 รางวัลใกล้เคียง เนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วย พี่น้องหลายๆคนที่เข้ามาดูตอนนี้หรือเขาดูย้อนหลัง จงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้าน หรือออกจากบ้าน ให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆท่าน ทุกๆคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>